สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้แม่น้องกันจะมาทำยำแหนมนะคะ ทำข้าวแหนมค่ะ แม่น้องกันก็ใส่เครื่องปรุง มีมะพร้าว มีมะพร้าว แล้วก็มีไข่ แล้วก็มีพริกแกงนี่ค่ะ แม่น้องกันปรุงไปแล้วนะคะ แม่น้องกันมาคลุกอย่างเดียวค่ะ คลุกทำข้าวแหนม แม่น้องกันไม่ขายผักแล้วแม่น้องกันเปลี่ยนเป็นขายแหนมนะคะ ยำแหนมสดนะคะพรุ่งนี้ นี่แม่ค้าขายผักเปลี่ยนเมนูอีกแล้ว ค่ะเรามาดูกันเลยค่ะ นี่จ้ะ มีพริกแกง ใส่น้ำตาลนะคะ ใส่เกลือ แล้วก็มาคลุกเคล้าให้เข้ากัน จ้ะ ดูกันเลยค่ะวิธีทำง่ายๆทำข้าวเหนียวทำแบบง่ายๆ แล้วก็ใส่ไข่เลยนะคะ ไข่สองใบ กันทำเยอะ ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ น้องกันนัท channel นะคะ ฝากช่องน้อยๆด้วยค่ะ นี่ค่ะ พาคลุกข้าวแหนม ไม่ต้องใส่พริกแกงเยอะนะคะ ใส่พริกแกงเยอะเวลาเราไปทอดน้ำมันจะดำ น้องกันหุงข้าวมันจะมีข้าวหอมมะลิแล้วก็ข้าวเสาไห้ผสมนะคะ มันจะได้ไม่แข็งมาก นี่ค่ะ แม่น้องกันลืมอะไรรู้ไหมลืมใบมะกรูดกับหมูสับ ที่จริงมันต้องใส่หมูสับด้วย น้องกันลืม ก็เลยวันนี้ไม่ต้องใส่ พรุ่งนี้ค่อยใส่ ลูกค้าขอมาเยอะ บอกให้ทำยำแหนมขาย จัดไป อย่าให้เสีย นะคะ น่ากินไหมคะ ขายถุงละสี่สิบบาท ก็จะมีเครื่องปรุงนั้นก็จะมีหนังนี่ค่ะ น้องกันซื้อมาสองกิโล คือหนังหมูไปยำพรุ่งนี้ จ้ะ นี่หนังหมูนะ นี่ค่ะหนังหมู หนังที่เราจะเอาไปยำนะ แล้วก็จะมีแหนม ก็มีขิงซอย ก็มีถั่วลิสงมีพริกแห้ง ถั่วลิสง การเตรียมของไว้พรุ่งนี้ค่ะ ก็อุปกรณ์การ ใช้ก็กระปุกก็ซื้อใหม่ค่ะ เหรียญก็ซื้อใหม่ ยี่สิบบาท ก็ ซื้อใหม่หมดเลย มีกะละมัง ข้าวแหนม ถุงละสามสิบ มียี่สิบห้า ผักกินก็มีใบชะพูมีสลัดค่ะผักกาดหอมนะคะ มาดูกันเลยค่ะ ลงทุนใหม่หมดเนี่ย
ป้าพี่เราขอยี่สิบ เรียน หนูไปเล่นกับกีฬาก่อนนะ ป้าพี่เราขอยี่สิบ
เป็นไหมเนี่ย นะคะ น้องกันก็จะทำเป็นลูกๆแล้วก็ไปทอดค่ะ พรุ่งนี้เช้าตีห้าแม่น้องกันก็ออกไปขายแต่เช้า สีสวยมาก สวยมาก ใส่ไข่สองใบค่ะ ดูด้วยนะกันมีแบงค์ห้าสิบด้วยนะในกระเป๋าน่ะ ไปไหนอะ ฮะ ขายวันละสิบถุงยี่สิบถุงก็อยู่ได้แล้วค่ะ ยำแหนมมันไม่ลงทุนอะไรเยอะแยะ ขายผักก็เหนื่อยค่ะไม่มีคนช่วย
ทำอะไรเหรอแม่
ต้องมาขายยำแหนมก็เปลี่ยนอาชีพ
ขายอะไรอ่ะ
ขายยำแหนมไหมครับ
ยำแหนมขอบคุณครับ
ครับ ไปไหนครับ
ไปเล่นครับ
กันไปเล่น แหนมคุก เดี๋ยวแม่น้องกันก็จะทอด ทอดถั่วลิสงแล้วก็ ทอดพริก คั่วพริกไว้ ปั่น ทำเองทุกอย่างเครื่องยำจะหอมค่ะ ซื้อเขาไม่อร่อยซื้อเครื่องแกงไม่ จะไม่หอม เคล้า ให้เข้ากันมะพร้าวยังอยู่ข้างล่างอยู่เลย ไข่ก็ยังอยู่ข้างล่าง คั่ว รอสักครู่ ค่ะแม่น้องกันทำต่อนะคะ นี่ค่ะปั้นเป็นลูกแล้วค่ะ ก่อนนะคะ น้องกันยังปั้นไม่หมด คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ น้องกันนัท channel นะคะ สวัสดีค่ะแม่น้องกันต้องทำไปทอดต่อนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ปอกไปขายแล้วค่อยดูใหม่นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ช่องน้อยๆนะคะ ถูกใจก็กดนะคะ